มาแล้วครับ ตัวแรกครับ ตัวแรกแหกหมานมาแล้วครับน้าๆ มาครับ ปลานิลไซส์งามๆ เลยครับ ตัวแรกก็ได้ปลานิลไซส์งามๆ ครับน้าๆ มาครับ โดนอีกแล้วครับ มา ตะเพียนครับน้าๆ เรียบร้อยครับ เพิ่มเติมอีกแต้มครับ ดูเกล็ดครับน้าๆ พลาดได้ไงครับ โอ้ นะครับ ดูเกล็ดครับน้าๆ ถือว่าครับ ฟองเต็มหน้าทุ่นเลยครับน้าๆ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้าๆ นักตกปลาทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ กับนักล่าตามฤดูกาลครับ สำหรับวันนี้ครับ ยังอยู่ที่หมายเดิมครับ วันนี้กลับมาซ้ำครับ หลังจากที่วันก่อนครับน้าๆ หมายนี้นั่งอยู่ประมาณ 3 ชั่วโมงครับ วันนี้ก็เหมือนกันครับ วันนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงกว่าแล้วครับ วันนี้มีเวลาถึงแค่บ่าย 3 ครับน้าๆ มีเวลาอยู่แค่ประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าครับ มาลุ้นกันครับ หมายนี้จะได้ตัวอีกไหมครับ ไปกันเลยครับ มาครับ ตอนนี้ก็ได้เตรียมอุปกรณ์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ พร้อมที่จะเริ่มไม้แรกกันแล้วครับ สำหรับวันนี้ครับ เตรียมเป็นคันสายหวานมาครับ เล่นเป็นระยะ 2.7 ครับ เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นไผ่เขียวครับน้าๆ พร้อมแล้วมาเริ่มไม้แรกกันเลยครับ เจ้าที่เจ้าทางเด้อ ลูกหลานขออนุญาตหาปลาเด้อ ให้ลูกหลานมันหมานเด้อ สาธุ ไปเลยครับ ไม้แรกครับ เดี๋ยวมาลุ้นปลาหมานตัวแรกของวันนี้ไปพร้อมๆ กันเลยครับน้าๆ มาแล้วครับน้าๆ เริ่มไม้แรกก็เริ่มมีอาการแล้วครับ ยังถือว่ากินไวอยู่ครับหมายนี้ครับ มาแล้วครับ ตัวแรกครับ ตัวแรกแหกหมานมาแล้วครับน้าๆ มาครับ ปลานิลไซส์งามๆ เลยครับ ตัวแรกก็ได้ปลานิลไซส์งามๆ ครับน้าๆ เปิดหัวครับ เปิดหัว มาครับ มา เรียบร้อยครับ ปลานิลตัวแรกไซส์งามๆ ครับน้าๆ ตัวแรกแหกหมานครับ มา ไปเลย มาครับ สำหรับวันนี้ครับ เปิดหัวตัวแรกก็ได้ไซส์งามๆแล้วครับ เดี๋ยวมาลุ้นตัวต่อไปกันเลยครับ ไป มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ มา ปลาขาวน้อยครับนะ เพิ่มเติมอีกแต้มครับ มา ขาวน้อยก็เอาครับ ไป เกล็ดครับนะ โอ้ พลาดได้ไงครับ โอ้ นะครับ ดูเกล็ดครับนะ ถึงว่าครับ ฟองเต็มหน้าทุ่นเลยครับนะ เป็นไรครับ เอาใหม่ครับ ตอนนี้ฟองมาอีกแล้วครับนะ ฟองมาเต็มหน้าทุ่นอีกแล้วครับ รอบที่แล้วได้แต่เกล็ดครับนะ เดี๋ยวมาลุ้นรอบนี้ครับ จะได้ตัวไหมครับ มาเลยครับ โอ้ย หลุดครับนะ พลาดได้ไงครับ น่าจะของใหญ่ด้วยครับนะ เมื่อกี้ครับ ไม่เป็นไรครับ เอาใหม่ครับนะ มาครับ โดนอีกแล้วครับ มา ตะเพียนครับนะ เรียบร้อยครับ เพิ่มเติมอีกแต้มครับ มา ไป มาแล้วครับนะ มีไซส์ด้วยครับ มาแล้วครับ กิ่งไม้ครับนะ นึกว่าของใหญ่ครับ
Okay. Yeah.
มาไป เป็นเทศบาลดีแล้วครับวันนี้ มาครับนานะ มาสรุปหมายนี้วันนี้กันครับ มาแรก ๆ เลยครับนานะ เปิดหัวด้วยไซส์สวยๆเลยครับ แล้วก็ได้ปลาเล็กปลาน้อยตามมาครับ แต่น่าเสียดายครับนานะพลาดของใหญ่ไปตั้งสองตัวครับนานะ เดี๋ยววันหลังต้องกลับมาแก้มือให้ได้ครับนานะ สำหรับวันนี้ครับ ผมต้องขอขอบคุณนานาด้วยนะครับ ที่ติดตามรับชมจนจบคลิปครับ หากชอบใจคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดติดตามให้ช่องเล็ก ๆ ของผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลานานาไปก่อนครับ สวัสดีครับ มาครับ ส่งงานนานาครับ มาดูปลาที่ได้ของเราวันนี้กันครับ เปิดหัวไซส์สวยๆครับวันนี้ ได้ปลานิลครับกับปลาตะเพียนครับผม จมครับนะนะ เดี๋ยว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  หนักๆเลยครับนะนะ เดี๋ยวครับ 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 มาครับนะนะ ของใหญ่เข้าแล้วครับ มาครับนะนะ ปลานิลไซส์ใหญ่ๆมาแล้วครับ เรียบร้อยครับวันนี้ครับ แก้แค้นสำเร็จครับวันนี้ ไป มาครับ สำหรับวันนี้ครับ ถือว่าแก้เกมได้สำเร็จครับ ล้างแค้นได้สำเร็จครับวันนี้ เดี๋ยวมาลุ้นตัวต่อไปกันเลยครับ ไปเลย